สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าควรสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่ง เม็ดพันธุ์ผักชีจีนเนาะค่ะพี่น้อง คือมัวๆว่ากล่องนี่ เมล็ดพันธุ์ผักชีจีน นี่ เก็บไปเป็นเมล็ดพันธุ์ปีต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง มันจังคอยงอกดี ซื้อจากตลาดมากะ บางเทื่อกะถืออันมันบ่งอกจังซี่พี่น้อง ต้นมันแก่ๆป้าควรก็เลยจงไว้ เอาเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ถ้าขยายพันธุ์ต่อเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ผักชีจีนจ้ะพี่น้อง ผักชีจีน แต่หลายเติบเลยนี่ปลูกปลูกหมดปีมันได้พี่น้องนี่ ซ้ำนี่ ปลูกตลอดปีเลยได้นี่ วิธีขยายพันธุ์ผักชีจีนเนาะค่ะพี่น้อง เอาเมล็ดพันธุ์ไว้ เราก็เอาเมล็ดพันธุ์ไว้ให้มันแก่เต็มที่แล้วเราค่อยตัดไปตาก เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใส่ปีต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขยายพันธุ์แบบง่ายๆเฮา เวลาเฮาปลูกกินปลูกหยังจังซี่ อันใดมันเป็นดอกเฮาก็จงไว้เลย ขยายพันธุ์ผักชีจีนเนาะค่ะพี่น้อง ควรนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไปถ้าเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ถ้าปลูก ของคือมั่วแท้เนาะ เมล็ดพันธุ์ผักชีจีน ตัวนี้เขาบ่ทันได้เป็นเม็ด เขากำลังตากดอก อันแก่หลังแก่ก่อนคือว่าล่ะพี่น้อง ตัวใดแก่ก่อนกะเป็นหน่วย หน่วยอย่างสีเนาะค่ะเนาะ เออหน่วยหน่วยผักชีจีน เราก็ตากแล้วเราก็เก็บ เก็บไว้ถ้าหว่านปีหน้าพี่น้อง ปีต่อๆไป อันนี้คือวิธีเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เมล็ดพันธุ์ผักชีจีน ก็สิเอาไว้ประมาณนี้พี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามารับชมเด้อจ้ะเด้อ